กินแซ่บกับแม่น้อง YouTube นะคะ พี่น้องขานี่ล่ะเฮ็ดเองกับมือเด้อเนี่ยก็เฮ็ดเองทุกคลิปนั่นล่ะ <laughs> มาค่ะมามากินข้าวกับแม่น้อง YouTube เด้อค่ะเด้อเฮ็ดอ่าซุปหน่อไม้ส้มนะคะเผ็ดกลางๆนัวปลาร้าเอ้า เมื่อก่อนตอบว่าเผ็ดหลายบางตอนแบบพริกเนี่ยยังเป็นโคโลคิเลอยู่ <laughs> อืม อันนี้บักแตงญี่ปุ่น มันมีมันมีกลิ่นของมันนะ อร่อยดี นั่น ตัดหญ้าตอนไหนบ่ตัด เวลาของเพิ่น ล่ะเนี่ย แม่น้องยูทูบน่ะเฮ็ดคลิปช้าเกินไป อืม ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยมันต้องเฮ็ดเป็นแบบว่าเผ็ดนัว ส้มนะคะเนาะ มันเป็นของแสลงเด้นี่ค่ะ ใครท้องไม่ดีอย่าหากินนะนี่ เจ้าสิเข้าห้องน้ำเด้ค่ะ เมนูเหมือนคนไม่อ้วนใช่ไหม แต่อยากจะบอกว่ามันอ้วนมากเลย พอมันแซ่บ บักเขือเปราะ ทึ่งถึก สิอ่อนกับบ่อ่อนสิเฒ่ากับบ่เฒ่า คือแม่น้อง YouTube เลย อืม ผักบุ้งแก้ว แบบดิบ อืม บ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อ อืม มันขาดอันนี้เนาะค่ะเนาะ เม็ดกระถิน มันกับสตอ ถ้าน้องยูเห็นน้องยูจะเรียกผักผักมะเขือเปราะนี้ว่าแอปเปิล เห็นผักแตงน้องยูก็เชิญว่าแอปเปิล เห็นอย่างที่เป็นลักษณะจังซี่พี่น้อง แอปเปิลหมดพี่น้อง น้อง YouTube เริ่มได้ใช้งานแล้วเด้อ ต่อไปนี่อนาคตคือสิได้ถอนผมงอก อันนี้อ่อนดีค่ะ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าสิมานินทาผัวให้ฟังเด้อ <laughs> หาเรื่องเว้า อืม แซ่บ แม่น้อง YouTube กินให้เบิ่งซื่อดอกค่ะ ย่านพี่น้องคิดฮอด นึกอะไรไม่ออก ก็สิได้หานี่แหละซุปหน่อไม้ส้ม หาหน่อไม้ส้มบ่พ้อ ก็ซุปหน่อไม้ธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้อง มันจั่งค่อยหาง่ายหน่อไม้ส้มไปซื้ออยู่แมคโครเด้อก็มี อันนี้ซื้ออยู่ตามบ้านค่ะ แมคโครก็สิมีแบบเป็นเส้นๆแบบนี้ให้แบบเป็นแผ่นกลมๆให้นะคะแซ่บคือกันพี่น้องเอามาต้มค่ะบ่มักส้มหลายเอามาต้มจักสองน้ำหรือน้ำหนึ่งก็ได้ นะคะแล้วก็มากี้บักพริกขั่วบักพริกพริกสดกระเทียมหอมแดงนะคะขั่วงาใส่พร้อมตำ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 นี่ค่ะ หน่อไม้ส้มใส่ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะพี่น้องคะแล้วก็ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่ขาดบ่ได้นะคะพี่น้องคะส่ำนั้นแหละพี่น้องโคเลโคเลใส่ต้นหอม กินก็สิขึ้นตำหูดังพี่น้องออกมาแซ่บ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก อืม อืม อืมเห็นไหม สำหรับใครที่ไม่อยากกินเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลา เนื้อวัว กินโลดแซ่บคือเก่า เจริญอาหาร เอา กสิถามไปแบบทำไมกินถึงกินไม่หมดคะ ก็จะสิให้แม่กินหมดเถาะแต่มึงหน้าข่อยนี่เป็นหยัง บานปานกระด้งจานดาวเทียม อยากสิผอมอยากสิสวยขึ้นสาวๆสมัยนี้นะ กินพ่อให้หายอยากให้พี่น้องน้ำลายแตกน้ำแม่ YouTube ซื้อ บ่ต้องทักเด้อพอตัวจริงยิ้มใส่กับพ่อ ข่อยอยากอายความอ้วนของข่อย พบกันคลิปหน้ากับกินแซ่บกับแม่น้อง YouTube นะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า